ครับกลับมาติดตามรายการอีสานวันนี้นะครับในช่วงนี้ครับ สีผ้าคุณผู้ชมนะครับไปเบิ้งนะครับในเรื่องของการเปิดทดลองใส่งานสำหรับเส้นทางมอเตอร์เวย์
ค่ะ
นะครับที่โคราชเนี่ยแหละครับเส้นทางปากช่องไปจนฮอดสีคิ้วครับซึ่งมื้อนี้ครับนายกรัฐมนตรีเพิ่นได้ลงพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อที่ได้ เปิดทดลองใส่งานเส้นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาช่วงของปากช่องฮอดสีคิวเนี่ยแหละครับรองรับการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งกับคุณภาวิตาศรีบุญสมรายงานสดจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
นายกรัฐมนตรีนะคะค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ทางขึ้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้เดินทางมาทำพิธีเปิดมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ค่ะสายบางปะอินถึงนครราชสีมานะคะช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วค่ะเพื่อเปิดให้พี่น้องประชาชนนะคะได้สัญจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า เมษายนนี้โดยไม่เก็บค่าผ่านทางค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมคณะค่ะได้เดินทางมายังจุดตัดถนนมิตรภาพที่กิโลเมตรที่ หกสิบห้า บริเวณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ สาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะเพื่อเป็นประธานเปิดการใช้งานทางหลวงระหว่างเมือง เอ็ม หก สายบางปะอินนครราชสีมาช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วค่ะเพื่อรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ประชาชนได้ใช้ฟรีไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า เมษายนนี้ค่ะโดยได้ทำการเปิดทดลองใช้งานทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เอ็ม หก สายบางปะอินถึงนครราชสีมาช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วค่ะผ่านบริเวณอ่างเก็บน้ำลำตะคองมีจุดเริ่มต้นทางเข้าบริเวณทางเบี่ยงบนทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพประมาณกิโลเมตรที่ หกสิบห้า ค่ะและสิ้นสุดทางออกที่ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ประมาณกิโลเมตรที่ ห้า รวมระยะทางประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรค่ะซึ่งจะช่วยระบายรถและบรรเทาปัญหาการจราจรในเส้นทางไปกลับภาคอีสานโดยจะเปิดการจราจรในทิศทางเดียวค่ะในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสาม เมษายนเปิดใช้ทิศทางขาเข้ามุ่งหน้าภาคอีสานและช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า เมษายนก็จะเปิดให้ใช้ทิศทางขาออกค่ะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครโดยจะอนุญาตให้ใช้เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้นซึ่งขณะนี้นะคะได้เตรียมความพร้อมของเส้นทางปรับปรุงทางเชื่อมเข้าออกค่ะจุดกลับรถไฟฟ้าแสงสว่างติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามสภาพการจราจรตลอดทั้งเส้นทางอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนค่ะในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ อีกทั้งขาเข้าและขาออกนะคะก็จะเปิดให้รถวิ่งได้ทางเดียวส่วนถนนฝั่งทางซ้ายค่ะก็จะเว้นไว้สำหรับให้รถฉุกเฉินวิ่งในกรณีเกิดอุบัติเหตุค่ะที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนนอกจากนี้ค่ะอยากฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะคะที่จะใช้ถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ในการเดินทางทั้งขาไปและขากลับค่ะไม่ให้หยุดรถลงไปถ่ายภาพโดยเด็ดขาดค่ะเพราะจะส่งผลทำให้รถติดและเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ค่ะจากสถิติการจราจรบนถนนมิตรภาพนะคะผ่านจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะก็จะมีรถยนต์วิ่งผ่านประมาณวันละกว่า สองแสน คันค่ะโดยคาดการณ์นะคะว่าหากเปิดใช้งานมอเตอร์เวย์สายนี้แล้วก็จะสามารถช่วยระบายการจราจรที่คับคั่งบนถนนบนถนนมิตรภาพได้เป็นอย่างดีค่ะ